สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมนะผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ก็คือผมจะไม่ใช้ยาทั้งเกมเลยอ่าโดยที่ผมจะให้น้องนุ่นแล้วก็น้องเรียนเนี่ยมาทำการเป็นหน่วยแพทย์แบบว่าส่วนตัวของผมเองก็คือถือแต่ปืนฮิวโดยให้สาวๆเนี่ยไม่ต้องยิงไม่ต้องคิวไม่ต้องทำ damage ผมยิงคนเดียวผมรับจบคนเดียวเองหมดเลยท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวมาถามสาวๆดูว่าพร้อมป่ะพร้อมป่ะวันนี้ต้องเรียนพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
โอเคน้องนุ่นพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอ้โหได้ยินเสียงน้องนุ่นมาทุกคนน้ำตาจะไหลเอาล่ะวันนี้ทุกคนก็ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเหมือนเดิมนะครับทุกผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญก็ฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง ซียูขายไอดีกันด้วยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description แล้วก็ขึ้นรูปไอดีที่ขายล่าสุดที่น่าสนใจก็สามารถไปเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจนะครับไปดูเกมกันดีกว่าไป เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เราเข้าในสู่ในเกมกันแล้ววันนี้ผมจะไม่ใช้ยาเลยสักกล่องนะครับผมส่วนยาดมนี่ก็อาจจะอาจจะมีเผลอกดบ้างมั้งนะครับผมแต่ว่ายาใหญ่ผมจะไม่ใช้เลยนะครับนี่อันนี้แค่เก็บมาเดี๋ยวเอาให้ทีมใช้แทนละกันอุ้ยเหมือนรอยเท้าจะขึ้นตรงทุเรียนนะครับผม ตรงนู้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหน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  ไอ้หนุ่มคนไหนมันยิง เอ้ยแม่ตาน้อยแม่ตาน้อยฝัดดีโซเนียยังเลือดไม่ลดเลยทีมมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนตัวจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนตัว
ทดสอบทดสอบ
อ๋อโอเคโอเค
ทดสอบ
มันจะทดสอบได้ไงล่ะเลือดมันไม่ลดเลยเอ้ยมันมามันมา สองตัวสองตัวเขาดูสองตัว เอ้ย ดาวหนึ่งดาวอีกหนึ่ง เฮ้ยตรงนู้น
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยยิงไม่ออกเมาส์หลอน ดาวหนึ่งดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งเฮ้ย วันนี้พกพยาบาลมาด้วยสองคนครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าไม่ใช้ครับยานี่เราโยนยาให้สี่กล่องเอาไปเลย เราไม่ใช้ อุ้ยเราได้สามขีดแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้มันมีลงประมาณหนึ่งตี้นะครับแต่ว่าอีตัวสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนนะ
ไปตัวหนึ่งมันดีดมันดีด
เออ อ๋อมันจะดีดอ๋อได้ไง อ้าวเรียบร้อยสี่คิวชิวๆเลยครับเมืองนี้แล้วเราก็มาซื้อตาล่าสังหารกันเลยเอากดผิดทุกคนครับเอาจะซื้ออันนี้ไม่ได้ซื้อโอ้โหซื้อซื้อไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรซื้อนี่ซื้อนี่อ่ะ อ่าทีนี้เราไปตามล่าตาล่าสังหารกันต่อดีกว่ามาเลยครับสาวๆเดี๋ยวมายืนกันมายืนกันมายืนโชว์ตัวกันมามายืนโชว์ตัวกันอืมวันนี้ผมมากับพยาบาลสาวสองคนนี่มีใครอยากได้ตัวพยาบาลสาวสองคนดีไหมหันหน้าได้ดิพยาบาลหันหน้าเข้ากล้องหน่อยพยาบาลเสือ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่เออมีใครแบบว่าอยากได้พยาบาลไปฮิวส่วนตัวเหมือนผมปะครับซ้ายขวาเลยอุ้ยมีคนชุบกันซ้ายมือซ้ายมือเอาชุบเสร็จแล้วตรงตาล่าสังหารเลยด้วยเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปนู่นนะผู้ชมยาผมเนี่ยอุ้ยอ่านี่อันนี้เราเบิกยาใหญ่มาไปเลยเราไม่ใช้เนี่ยเราโยนไปให้ละเอาไปเลยไปเลย
ไปตรงนั้น
โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่วงฟ้าไอ้วงชุบเลยนะทุกคนเพราะว่าไอ้ตัว นั่นไง ไอ้ตัวที่เรามันมายิงไอ้ตัวชุบโอ้ชื่อขึ้นเลยเมื่อกี้มันชื่อว่าวิวเนี่ย วิววิวเนี่ย อุ้ยเอาแล้วดาวทีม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 สวยสวยสวยฮิวฮิวฮิวโอเคเลือดเต็ม
อุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังสองตัว
โอเคเห็นละเห็นละ โอเค หลังได้หนึ่ง อุ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ คนนี้คนนี้หิวหน่อยสวยสวยไปนู่นไปนู่นไปนู่น ทุเรียนไปหนึ่งครับผมทุกคน อุ้ยโอเคหมดที่สวยสวยสวยคนนี้โอ้ยดีดีไม่ต้องครับผมไม่ต้องรันยาแล้วเราวันนี้เอ้ยข้างบนเขามาข้างบนเขามาหนึ่งร้อยห้าครับพยาบาลระวังตัวด้วยเราเสียพยาบาลไปหนึ่งคนแล้วเราต้องห้ามเสียพยาบาลอีกหนึ่งคนนะ เราว่าเราต้องไปต้องต้องไปชุบพยาบาลอีกคนหนึ่งก่อน นี่เพราะว่ากล่องศพพยาบาลอยู่ตรงนี้
ไปตรงนั้น
เกิดมาครับพยาบาลทุเรียนเดี๋ยวเราตอนนี้เราขาดหมวกว่ะเฮ้ยตัวแท้งอย่างเราแต่ขาดหมวกนะครับผมแล้วก็ขาดอันนี้ด้วย scope สี่โอ้โหแม็กลั่นผมว่าผมเนี่ยต้องซื้ออะไรทุกคน นี่ไงอยู่ตรงนั้นระวังนะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยทุเรียนโดนทุเรียนโดนพยาบาลอีกคนนึงโดนแป๊บนึง
ไปตรงนั้น
เราขอซื้อ scope สี่ก่อนครับขอซื้อ scope สี่แม็กลั่น scope สี่ชิปกันหัวเฮ้ยหมวกหมวกหมวกลืม เอาหมวกไม่มีขายโอ้โห งั้นซื้อไอวอซื้อไอวอ โอเค พร้อมลุยพร้อมลุย มันยังไม่ลงอุ้ยมันสามตัวระวังนะ มันสามตัวมันสามตัว ระวังทีมระวังฮิวกันเองด้วยฮิวกันเองด้วย ระวังระวังระวัง เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บเฮ้ยมันมันมันช่างมันเป็นช่างมันเป็นช่าง โอเคได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งสวยทีมสวย ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันจะถอยไปชุบ อ๋อไม่ได้ถอยด้วยอยู่ตรงนี้เออ เออก็มาดิก็มาดิอมตะอมตะ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ยต้องแบบอ่าดมยาเพื่อแบบเติมเห็ดนะทุกคนเพราะว่าเวลาแบบอ่า skill ของเคขึ้นเนี่ยมันจะได้แบบว่าได้ประโยชน์ของจากทีมที่เอามาด้วยนะครับไม่งั้นเคจะเปล่าประโยชน์อุ้ยมันมันมันชุบแล้ว ตัวคอนเทนเนอร์
รู้แล้ว
แสดงมันชุบเพื่อขึ้นมาแล้วนะครับ ผมยังไม่มี skill อุ้ย โอเค เข้ามาดิเข้ามาดิสวยเธอสวยเลยเธอ สวยเลยเธอ อ่า นัวเนียบอกเลยสาวๆไม่ต้องครับปืนอะเดี๋ยวซียูยิงคนเดียวเอง ศัตรูก็หายไปแล้ว
มันมีคนชุบข้างล่าง
โอเคเราเห็นละ โอ้โหเราจะไปยังไงทันวะเนี่ยแป๊บนึงเราต้องวางกับระเบิดโอ้ยวางก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันชุบเสร็จเลย
ข้างในมันยืนอยู่อ่ะ
โอ้ยข้างหลังมาระวัง
อุ้ย
โอเคโอเค
โอ้ ข้างหลัง
ทุเรียนโดนข้างหลังยิงเหรอ
ข้างล่าง ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างโอเคเดี๋ยวเราต้องมาชุบก่อน ฮิวในทีมฮิวหน่อยเลือดไม่เต็มฮิวหน่อยโอเคพอละพอละ คือแบบเราต้องรักษาสองชีวิตต้องรักษาชีวิตเราด้วยเป็นสามชีวิตนี่เออชุบต่อกันแป๊บหนึ่งอ่าชุบอ้าวทุเรียนแบบมีปืนแต่ทุเรียนต้องแบบลงมาเก็บของเดิมนะโอ้ยมันจะซื้อตังค์ล่าตังค์ไม่พอตรงนู้นมีตังค์ไหมอ้าวมีคน
ไม่มีไม่มี มีคนไปหา มีคนไปหา
มันมันฮิวนอกวงไม่ได้มันฮิวนอกวงไม่ได้อะไรนะมีตัวมาหาเหรอ
มีคนเข้าไปหาเข้าไปหา ด้วย
โอเคมันดาวมันดาว เดี๋ยวเราชุบเดี๋ยวเราชุบเดี๋ยวเราชุบ โอ้โหไอ้ตี้เดิมนี่มันสาวตี้เทคโนตี้สาวเทคโนมันหิวนอกวงไม่ได้มันหิวนอกวงไม่ได้ ไปไปเอาปืนก่อนไปเอาปืนก่อนมี ice wall กันบ้างปะเนี่ยไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถ้ายิงเสร็จรอบหน้าเดี๋ยวจะให้เข้าไปดูด ice wall เดี๋ยวเราจะไม่ดูด ice wall แล้วต้องแบ่งให้ ice wall ตัว sup ด้วยนะครับเพราะผมเล่นรอบก่อนเนี่ยคนอยู่ข้างหน้าดูด ice wall หมดคนอยู่ข้างหลังไม่ได้ ice wall เลยนะครับผม อ่าข้างล่างมันชุบกันไปเนาะ เดี๋ยวต้องดูก่อนอันนี้ผมขอดมยาก่อนแล้วกันนะก็คือดมยาให้มันไอ้นี่เฉยดมยาให้มันเห็ดขึ้นนะครับอ่ะดมให้หมดเลยเอาเห็ดพอ นี่โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูตาล่าสังหารกันดีกว่าท่านผู้ชมว่า เราจะจับได้ตี้ไหนนะครับ ตี้เมื่อกี้เรางัดไปอ่ะที่มันอยู่กันเยอะๆมันมีหลายตัวไม่รู้ว่ามันมาสไตล์โหดหรือเปล่าก็คือแบบเอาตัวผู้ชายมาแบกตัวเดียวอะไรอย่างงี้นะฮะ เป็นหนุ่มในตี้เพียงลำพังวาเวตามมาเลยครับสาวๆอย่าลืมสลับเคด้วยนะแบบเด้งเห็ดกันด้วยนะครับให้เห็ดเต็มก่อนค่อยสลับเป็นเด้งเลือดนะเข้าใจไหมอุ้ยข้างหน้าเรามี ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เออ เออเลือดพี่ไม่มีรถอ่ะน้องพี่บอกเลยน้อง ไม่ยิงหัวพี่พี่ไม่มีวันตาย ไอวอไอวอทีมทีมทีมดูดไอวอดูดไอวอใครไอวอไม่เต็มอ่าดูดไปเลยดูดไปเลย เดี๋ยวพาสาวๆมาเบิกแบบว่าอุปกรณ์พิเศษในตู้กันดีกว่าอุปกรณ์เร่งความเร็ว ice wall สามร้อยเหรียญเนี่ยป้าที่มันเป็นรูปนาฬิกาชี้ที่ชี้ขึ้นไหนไหมอันนั้นแหละซื้อเลยอ่า เราจะได้แบบว่า ice wall เต็มเร็วๆหรือว่าอยากถ้ามี ice wall เยอะก็ซื้อตัวที่มันเป็น ice wall หลายๆชั้นมันจะเพิ่มแบบความจุ ice wall เพิ่มขึ้น อ่าดูเหมือนว่าศัตรูจะอยู่ข้างหน้าผมบนเนินนะทุกผู้ชมนี่ไงเจอละใต้ต้นไม้นะครับล่าสุด เหมือนจะวิ่งหนีด้วยอ้าวเฮ้ยวงไปทางนู้นว่ะ ผมกลัวคนอยู่บนโลโบมากเลยท่านผู้ชม อ่าเราจะให้แบบ support เราไปเก็บของดีประมาณท่านผู้ชม นี่ support ครับโหลดโหลดที่นี่หน่อยคนนึงโหลด airdrop เดี๋ยวคนนึงโอ้ยข้างหน้ามีคน
คนคนข้างล่าง
ดาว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  ดาวหนึ่งดาวหนึ่งโหลด airdrop เลยโหลด airdrop เลยเดี๋ยวต้องเอาเครื่องดีด เฮ้ยเข้าไปดูด ice wall คนนึงอ่าไปดูด ice wall ก่อนเลยใครก็ได้ อุ้ยข้างล่างมี ระวังนะระวังนะ ระวังกันด้วยระวังกันด้วย เอาเครื่องดีดมาให้ carry ด้วยครับเดี๋ยว carry วางให้ เอาอะไรหนุ่มหืม หืมหืม
Team Wipeout.
เอามันตายใครอ่ะ เอ้าหรือว่าหรือว่าเรายิงมันตายมันติดโซเนียมันก็เลยตายเราหรือเปล่าเมื่อกี้มันโซเนียหมุนหมุนหมุนนะท่านผู้ชมอุ้ยตรงนั้นมีคน
ศัตรูแล้ว
มาเลยครับพยาบาลทั้งหลายเราต้องแบบตัวติดกันเอาไว้ ต้องตัวติดกันเอาไว้ต้องตัวติดกันเอาไว้เดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน เฮ้ยบนบ้านนี้บนบ้านนี้ เฮ้ยบนบ้านกับระเบิด ระวังทีม มาขึ้นมา เอ้ย เลือดไม่มีหมดเลือดไม่มีหมดไอ้หนุ่มบอกเลย ตายเลยตัวนี้มันตายเลยเอ้ยตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้มา sniper sniper เฮ้ยมันจะตาย อะไรไอ้หนุ่มอะไรฮะ อือเจือนเจือนเจือนเลยเจือนเลย อ่าวิ่งแบบไม่กลัวใครเอ้ยข้างหลังมาอ๋อบนข้างบน อุ้ยข้างบนมันไม่เป็นไรว่ะ เราต้องซื้อเครื่อง warp ขึ้นไปหามันอะแป๊บนึงนะสาวๆมานี่ก่อนเดี๋ยวเรามาล้อมไอ้ wall กับแป๊บนึง อ่าโอเคโอเคดูคนด้วยนะดูคนด้วยเดี๋ยวขอซื้อเครื่อง warp แป๊บนึง
มีนี่ไงเครื่องวาร์ปมี
ฮะ อ้าว
นี่ไงเครื่องวาร์ป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโอเคเอามาจากไหนอะ
นี่ไง เอาในศพไง
เอาเหรออ๋อเราไม่เห็น เฮ้ยมัน warp ก็ไปหามันได้ไหมเนี่ย อ้าวมัน warp ก็ไปหามันไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยมันจะเป็นสีฟ้าเมื่อกี้ เฮ้ยมัน warp ไม่ได้เฮ้ยนี่ไงได้ได้
วางประตูวาร์ปแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราไปเอาประตู warp อีกนึงก่อนหรือว่าเก็บมาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อไหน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  อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปจากกายตัวที่มันห้าวเป้งนะผู้ชม อ่าตัวโคบครับตัวโคบมา ตามมาคนหนึ่ง ไหน อยู่ไหนหนุ่ม มันลงเหรอ เฮ้ยมันลงไปแล้วอะ มันหายไปไหนวะอ๋อสะพานข้างล่าง นู่นนู่นนู่น
ศัตรูแล้ว
นี่เดี๋ยวเรา warp ไปสะพานกันดีกว่าไป นี่เดี๋ยว warp ไปสะพานกัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
อ่า เฮ้ยนี่บนสะพานเลย
นี่ไงสะพานสะพาน
เออไอตัวนี้หรือเปล่าที่มันยิงเราหือหือ สวย ดูดูเปอร์เซ็นต์ปืนด้วยนะสาวๆดูเปอร์เซ็นต์ปืนด้วยเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ปืนมันหมด อุ้ยใต้ข้างล่างว่ะถ้าเราโดดลงไปเราจะโอ้ยหลังคาฝั่งนู้น
เฮ้ยเรา
โอเคโอเค อืม หลังคาบนนู้น
ข้างบนบ
วนไหน
บนบ้านนู่น บ้านสีส้มนู่น
บ้านไหน
นู่น
หลังคาตายหลังคาตายแป๊บนึงโอเค วนบ้านนี้เหรอบ้านเหลืองเหรอ
นู่นบ้านอะไรนู่นนู่นนู่น
อ๋อนู่นเหรอนู่นอะไรเราไม่บอกเป็นทิศแล้วโอ้โห
<laughs> ไม่รู้
อยู่นู่นนะโอเคโอเคเห็นละเห็นละอืม คิดว่าเราน่าต้องลงจากอันนี้นะลงจากสะพานนะเพราะว่าวงมันหนีเรา ไอ้ตัวนี้มันมีประตูโดนป่าวะประตูวาร์ปป่าวะไม่มีว่ะท่านผู้ชม มีใครมีบัตรซื้อเหลือไหมประตูวงประตูวาร์ปอะไรเงี้ย
มีนี่ไงมาเอาดิ
ไหนไหนไหนอ่ะโยนมาโยนมา อ่ะโยนมาก่อนโยนมาก่อนโอเค เดี๋ยวเรามาซื้อของที่ตู้นี่ไหมหรือว่าเข้ามาวิ่งมาดูข้างบนก่อนมาเดี๋ยวมีคนอยู่นอกวงเฮ้ยนี่ไงมีคนมีคน
นี่
มีคนนี่มีคน ขึ้นมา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 
เนี่ยมันแอบตรงเนี้ยเนี่ยบันไดบันได
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วสาวๆขึ้นมาเร็ว
โอ้ยคนคนลงข้างหลัง
อะ
คนเนี่ยเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเข้าบ้านก่อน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 ทีมขึ้นมาขึ้นมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
โอ้ยมันขึ้นมากันเยอะแล้วเนี่ย มันมาอีกแล้วข้างล่าง
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขึ้นบ้านมาก่อน เราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนคนดู โอเค อืม เราต้องออกจากบ้านมาทับบอททับบอททับบอทมานี่ทับบอทมานี่
โอ้ยข้างหลังอีก ข้างหลังข้างหลัง
โอเค ไม่ต้องใช้ยาตากล้อง <laughs> บอกเลย easy มากเลยครับไหนใครบอกว่าทำยากอะแบบเล่นแบบไม่ต้องใช้ยาตากล้องอะคนดู